ครับสวัสดีครับ พบกับช่องคนรุ่นใหม่ใจรักเกษตรนะครับมื้อนี้สิพาพี่พาน้องมา ตัดหวายครับ ตัดง่ายๆครับ นี่ พามาเบิ่งครับ
อุ้ยเอามีดเนี่ยเอามันนั่น
โอ้ยเป็นตาย้านเนาะ
จะเป็นบ่แข็งแรง
โอ้สิบ่ว่า
ที่กัน ตัดหวาย
เออตัดหวาย
ตัดบ่เป็นน้ำอาจสิปักมือก็ได้เด้
เออบ่ มีละวาย ไม่เคย
ได้แล้วบ่ ออกมาโซ่นะ
แล้วเออ
เป็นจั่งใด นี่ เอาไปแกะเอาบ่บัดนี้
ไปแก้เอาไว้บ้าง ไปแก้เอาเนื้อมัน
นี่
โอ้สิบ่ไหว
มืออาชีพเพิ่นตัดนะครับ ตัดขายประจำ
ตัดขายประจำ
ปลูกในสวนยางก็ได้บ่ครับนี่
สวนยางปลูกที่ว่างเปล่า
โอ้ดีครับวะ
หลายปีแล้วเลยว่างาม
อืม
ยางงามมัน
โอ้มันต้นให้เนียนบ่
อืม
เพราะว่ามันต้นใหญ่ๆนี่
นี่ บ่แกะออกบ่นะ
อืม มันปลูกในใบยางไว้บ้านนี่
อืม
ของผู้ใดสวนยางไผนี่ ของยางไผ
สวนยางเฮาเจอมันเข้ามาถ่าย
นี่ครับ หน่อบักใหญ่
เป็นสวนยางผู้อื่น
<laughs> หน่อบักใหญ่ครับนี่
ได้ป่ะน่ะ
ได้นี่
นี่ได้ป่ะยายหนู
เอานี่กัน
นี่ได้ป่ะ
ปลูกในร่องยางก็ได้นะครับนี่เห็นบ่ บ่เสียพื้นที่เนาะ
แต่มันขึ้นมาใหม่บ่
แล้วมันก็ปรุงขึ้นมาใหม่มาบัดนี้
แม่นมันจะปรุงขึ้นมาใหม่
ตัดไว้ง่ายๆนะครับ
เอาตัดให้
ถ้าเราตัดเป็น
ก็ไปตัดทำไม
เอาค่ะ
เดี๋ยวไปเบิ่งพูนบ่เคยตัด
คนงานมานำ
นี่บ่
อันนี้คน สุรินทร์นะครับเพิ่นมารับจ้างกรีดยาง เขมรถ้าไป
นี่บ่
ฟันต้นมัน
เออสิบ่ นี่เนาะ มีดกระยานเนาะ
มีดก็เป็นแต่เขาฮะ
มีดกระยานเนาะมีด
มีดพันปีนะครับ
นี่อ่ะ
ได้แล้ว
มาแล้วค่ะ เอา โอ้ยสีแดงข้าวซอนแบบนั้นเนาะ นี่ค่ะ
อย่ามาเว้า
เบาเนาะ
โอ้นี่งามบ่นี่
น้องามนี่หวายมันเลยจังซี่
ผู้เพิ่นตัดหวายขายประจำเนาะเพิ่นสิรู้
งามบ่
เพิ่นสิรู้นะครับ
งามบ่ล่ะนี่
เอาไปขายไสนี่แม่
เออโอ้
<laughs> ขายเท่าใดมัดเท่าใด
ขายให้แม่
<laughs> เอาแม่ขายคือบอกจังซั่นวะ
มัดสามมัดมัดละ50 บาท
โอ้แกะให้พร้อมแม่นบ่
บ่แกะไปแกะเอง
โอ้
นี่เด้
บ่แพงนี่แหละเนาะ
ไปขายดอกไม้บ่
ใครก็มาตัด
บ่
ใครก็มาตัดเองเด้อปลูกตัดส่วนสิได้ขาย50 บาทซื้อกิโลเด้อครับ หวาย
ซื้อกิโล
อย่าว่ามันแพงอย่าไปต่อเพิ่น
น้ำปัก
แต่ต้นเพิ่นนั่นนี่ เพิ่นก็ขายพอได้ซื้อปลาทู ผู้ตัดไปขายก็ได้ กินปลาทู <laughs> กินปลาทูมื้อละ 1,500 2,000 พุ่นล่ะ เดือนหนึ่ง ค่าปลาทูเพิ่น
ประยุทธ์เด้ เป็นไงวะ
นี่งามบ่นี่
นี่ก็งามนี่ก็ใส่ได้สิไหว้แล้วล่ะไหว้สิโละแล้ว
เออสิโละปลูกใหม่บ่บัดนี้
โละแล้วสิไปปลูกหม้องใหม่
อืม
เลยเป็นเหี้ยๆมาตัดไปให้ ตากับยายกิน
บ่ขายแล้ว
เต้าขายแล้ว
เจ็บมือ
นี่เด็ก พอได้กินเด้อ
เอาไปแกงบ่แกงใส่อิหยัง
แกงใส่ เห็ดมาใส่แหน่ เห็ดใส่จัก50 บาท
ใส่เห็ด
ใส่เห็ดใส่ ผักขา แกงแซ่บอิหยังแต่เพิ่นว่า ตาว่าอีวัดแกงมาแซ่บแซ่บ
ครับพี่น้องอันนี้ก็มาถ่ายให้เบิ่งเนาะการตัดหวาย
นี่ได้บ่นี่ ได้บ่น้อ
นี่แหละครับได้ประมาณนี้แหละ
หน่อย
หวายเพิ่นกิโลแล้วโอ้พู้นน่ะ
บ่พอหรอบ่ท่าน
มัดหนึ่งเท่าไหร่บ่มัดหนึ่ง
50 บาทนึง
บ่แล้วใหญ่กว่านี้
มัดใหญ่กว่านั้นอยู่50 บาทเนาะผู้ใดเห็นอยากกินก็ไปซื้ออยู่ตลาดแล้วเด้อครับบ่แพงดอกส่ำนี้มันตัดยากเห็นบ่ ทั้งหนามทั้ง ปลูกส่วนใหญ่ ครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ
ได้แย่นี่บ่
สวัสดีครับ
ไม่ใช่นี่บ่ได้วัง